สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เช้าวันอังคารที่ 11 มิถุนายน 2567 นะครับพบกับราคาวัวของตลาดนัดโคกระบือวังประจบของเรานะ คอกนี้เป็นคอกของพี่เกดกับพี่สาวครับเดี๋ยวเรานำเสนอ วัวชุดนี้คู่นี้เลย มาคู่แม่ลูก แม่ขายไปแล้ว
อย่างลูก
ยังแต่ลูกนะครับ ลูกตัวนี้เป็นตัวเมียลูกตัวที่เท่าไหร่พี่สาว
ตัวที่สาม
ลองไว้ที่
หมื่นกว่า
หมื่น
หมื่นกว่าขอราคาคุยหน้าคอก
มาคุยกันเองครับผมเชื้อดีสะดือดีครับใช้ได้ตัวเมีย
คอใหญ่แต่แม่ธรรมดา
ครับผม แม่ขายไปเท่าไหร่
แม่ขายไป16,000
หมื่นเท่าไหร่
ขาหน้าเขาไม่ดี
ขาหน้าไม่ดีนะครับ
เล็บเขาไม่สวยเล็บเขาไม่สวย
ขายเป็นเนื้อไปนะหมื่นเท่าไหร่พี่
เลยขายเนื้อไป
แบบนี้เท่าไหร่
ขายไป16,000
ประมาณ16,000นะครับอันนี้เป็นสายเนื้อนะครับไปแล้วแม่ไปแล้ว
16,000 ขายไปราคาเนื้อเพราะว่าขาเขาไม่ดี
ครับผม
แต่เขาให้ลูกสวย
ครับ ขาหน้าเนี่ยขาหน้าข้างซ้ายนี่ดู
เล็บเขา
เดิน
เสีย
เล็บไม่สวยครับเล็บไม่ดี
เล็บเสีย
เลยเป็นเนื้อไปเอาอันนี้สนใจก็มาดูนะครับของพี่เกดกับพี่สาว
แต่เขาให้ลูกสวย
ครับผมมีตรงไหนพี่
จะมีเนี้ยมันไม่หล่อไม่หล่อได้ไหม
เอาคู่นี้มา
ไม่หล่อราคาเบาๆ
ได้คู่นี้ โอ้ มีคนมาหาแม่แดงอีก
แม่แดง
คู่นี้
อันนี้จะเป็น งัวฝูงหัวพื้น หัวฝูงลูกฝูง ลูก อันนี้ลองไว้25,000
คู่นี้เท่าไหร่ 25,000 ตัวละ 12,500
12,500
เอาดูครับ ใครไม่เน้นสวยครับเน้นกำไร
ไม่เน้นสวยเน้นกำไร
นี่แบบนี้แน่นอนของถูกครับ
เนี่ย
ต่อรองได้นะ
ต่อรองได้
จะต่อได้อีกนะครับแบบนี้นะครับ
ไม่เน้นสวยเน้นทรงเน้นกำไร
25,000 2 ตัว แล้วมีตรงไหนอีกพี่
จะมีไซส์นี้ขยับขึ้นมานิดนึง
พวกนี้ พวกนี้โตหน่อย ชุดนี้กี่ตัวพี่
อันนี้2 4 7ตัว
ครับผม7ตัวนี้เป็นบาร์มันหน้าแก่ไทยๆนะเป็นไทยๆนี่ไล่ทุ่งได้ขุนได้ครับแบบนี้
ไทยมีเชื่อทุกตัว
มีเชื้อนะครับมีเชื้อมีสะดือ แบบนี้เท่าไหร่พี่
เมตร 30ขึ้น
เท่าไหร่
16,500ราคาร้องอยู่
ครับผมราคาร้องอยู่นะ
เอาลูกไป
7ตัวนี้ตัวละกี่ตัวนะพี่นะ
7ตัว
7ตัวนี้นะครับตัวละ 16,500 คูณ 7นะ เอา
สูง
16,500 คูณ 7เข้าไป
เมตร 35ขึ้น
นี่ประมาณนี้ครับอันนู้นนะ
35 40อันนั้น อันนี้จะมีไซส์โตมาอีกนิดนึง
อ้าวโตอีกนะครับ โตขึ้นมาอีกครับอันนี้เป็นเชื้อบาร์มันเยอะหน่อย กี่ตัวนะพี่
10 ตัว
ครับผม
อันนี้จะเป็น 25,000
บอกราคากันเลยแบบนี้
ราคาร้องอยู่
20,000 กับ 500 10 ตัวครับ
อันนี้ขุนได้เลย
250,000 นี่พร้อมขุนเลยหน้าแก่ดีมาก
นาแก่ย่นย่น
แก่กว่าเมื่อกี้อีกนะ
อันนี้โตกว่า
นี่โตด้วยครับ 20,000 กับ 500 เฉลี่ยต่อตัวนะครับ10 ตัว
10 ตัว
ครับมาต่อรองกันครับ
ราคาคุยได้ใกล้ไกลราคาส่งดูคุยกันได้
ได้ครับผมข้อของพี่เกตนะครับเบอร์โทรพี่
0827748655หรือ 093 อะไรวะ14
ครับผม
11415
อะไร
นั่นแหละ
เอ้า
09311415
อะไรต่อล่ะ
กาลเกตไง
มีแค่นี้ไง เอาตามนี้นะครับครับชมข้อของเจ๊ยุ้ยครับชุดนี้มาใหม่นะมาใหม่
ใช่จ้ะ
ครับกี่ตัวนะ
มันมี7ตัวโก
ครับ
7ตัว
เดี๋ยวดูวัว7 ตัวกัน
น่ะ
ทั้งหมดกี่ตัว
7ตัว 2 2 4 6 โอ้ 8อะโก
<laughs>
8ตัว
8 ตัวนะครับ
โคตรนะ
อายุวัวเท่าไหร่
โอ้
นี่ดำนี่สวยๆ
ไอ้ดำ
นี่
มันจะ ไม่น่าจะอยู่ประมาณ 3-4 เดือนอะโก
ครับผม
แต่ว่ามันลำๆทุกตัวเลย
แต่มันล่ำดีนะ
ไม่ร้องแล้วนะ
ไม่ลองแล้วครับ
ไม่ร้องแล้ว
แม่ทิ้งไปนานแล้ว
ใช่นู่นนะคอกข้างๆนู่นนะร้องอ่ะ
อันนี้ไม่ร้องแล้วครับ
ใช่จ้ะ
แต่ตัวนี้ร้องไว้ที่
ตัวละ 6,800
ไม่ถึงหมื่นนะ
ใช่จ้ะไม่มีหมื่น
6,800 คูณ 8 เข้าไป
คูณ8
ครับผม
สวยๆมีนี่มีนี่ด้วย
ครับผม มาต่อรองกันได้ไอ้ดำนี่น่าจะเล็กสุดแต่ก็หนังดีเชื้อดีนะครับ
สีดำน้อย ใช่จ้ะ
ประมาณนี้ครับของเจยุ้ย 6,800 บาทสนใจมาต่อรองกันได้
ถ้าอยู่เมื่อวานนี้น่าจะขายหมดแล้วโก
เหรอเมื่อวานขายเป็นไงบ้างอะ
เมื่อวานนี้ขายกันได้ทุกคนเลย
เหรอรุ่นไหนขายดีของเจยุ้ยเมื่อวาน
เมื่อวานขายรุ่นเล็ก
อ๋อ
รอด 20,000 แล้วก็ 20,000 โมโม
ครับผม
ขายได้หมดซอยเนี้ยซอยคนโสดอ่ะหมด
หมด ซอยคนโสดขายได้ทุกเจ้าเลย
ใช่ งัวเล็กนะ
นะครับอย่าลืมสอบถามเจยุ้ยนะครับเบอร์โทรครับ
อ่ะ เบอร์โทร 0878408549
ได้ครับผม
จ้ะ
แล้วก็ สถานการณ์ราคางัวเป็นไงตอนนี้
ตอนนี้เหรอ หนูว่า
งัวลูกเลี้ยงของเราเนี่ย
คนเลี้ยง
เทียบจากเมื่อก่อน
เทียบกับเมื่อก่อนงัวตอนนี้ราคาหนูว่า คงที่โก ไม่แพงไม่ถูก
ไม่แพงไม่ถูก
ใช่จ้ะเพราะว่าคนเลี้ยงอ่ะเขาจะไม่ซื้อแพงอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ซื้อแพง
ครับผม
ส่วนมากถ้าคนเลี้ยงจะซื้อเลี้ยงก็จะซื้อราคาต่ำ 20,000 ลงมา
ครับ
สตาร์ทเนี่ยแล้วก็มีน้อยๆอย่างเงี้ยแล้วก็สตาร์ทอีกทีก็เป็น 12,000 ไม่เกิน 15,000
ที่ขายดี
ที่ขายดีโก 17,000 18,000 นี่ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีคนซื้อแต่เพราะว่า12,000
จ้ะ
13,000ก็โตเหมือนกันนะเนาะใช่นะแต่วัวตอนนี้มันโตนะ
ใช่จ้ะ นั่นแหละ เป็น
แล้วถ้าเราร้องแพงไปเขาก็ไม่ต่ออย่างนี้ใช่ไหม
ร้องใกล้ๆเบียดๆที่ขายกันที่แต่ละคอกแต่ละคอกเลยอะโก
ครับ ไม่เอากำไรเยอะว่างั้น
ใช่ เพราะว่ามัน
เอาลูกค้า เอาผลงาน
มาแบบนี้แล้วอะ อย่างเมื่อก่อนอะมันขายดีงัวเขาชอบงัวสวยกันเขาก็ซื้อกันดุๆเราก็ซื้อมาแพง
มันไม่คล่องตัวเนาะเมื่อก่อน ครับ เราก็ดันมาแล้วก็ขายได้ช่วงนั้นนะช่วงนั้นที่แพงนะ
ใช่ ใช่จ้ะ
ช่วงแพงมันจะขายดี
ใช่ แต่จะให้ดีกลับไปแพงเหมือนดี <chuckles> กลับไปแพงเหมือนเดิมก็ดี
<laughs> เหมือนเดิมนะ แต่วัวถูกนี่มันไม่คล่องตัวเลยใช่ไหม
จ้ะ ใช่จ้ะ
นี่แหละ
10,000 กว่าบาทนี่แหละส่วนมากที่คนเลี้ยงซื้อเลยโก
ครับ คิดว่ามันจะดีขึ้นไหม
ต้องดีโกต้องดีต้องดี
การซื้อขาย
อย่างหนูว่าอย่างตลาดเนี่ย มันก็เป็นแค่เป็นบางนัดเฉยๆอย่าง 2-3 นัดเรามันก็โอเคมันก็เงียบก็ดีอะไม่ใช่เงียบมันก็ดีขายกันได้ทุกคน
ครับ
จ้ะพ่อค้าก็ต้องแบบนี้แหละสู้กันไปโก
สู้กันไปนะครับ
ใช่จ้ะมีดีมั่งไม่ดีมั่ง
แต่สัญญาณที่ดีเริ่มมาแล้ว โอเคครับผมขอบคุณครับเจยุ้ยครับครับมาซ้ำข้อของเจวิกอีกนะครับเมื่อวานเป็นไงครับขายได้กี่ตัว
จ้ะ
ขายได้ 7-8 ตัวค่ะ
ครับผมแล้วก็มีเพิ่มมาอีกนะวันนี้นะมีมาใหม่อีก
จ้ะ มาใหม่รุ่นมินิค่ะ
มินินะครับนี่อยู่ข้างหน้าเรานี่
ราคา 8,500 ค่ะ
กี่ตัวครับ
4 ตัว
4ตัวนี้นะครับตัวละ
จ้ะ
8,500 บาทมีตัวเล็กตัวนี้ตัวเดียว
จ้ะ จ้ะตัวนี้
ครับผมที่ดูเล็กกว่าเพื่อนแต่อายุเหมือนกันอายุดีเหมือนกัน
แต่อายุดีนะคะ นี่
นะ
34,000 ไปเลยค่ะ4 ตัว
34,000 ครับมาต่อรองกันได้นะครับ
ยังราคายังร้องอยู่
ร้องอยู่นะตัวนี้เป็นหัวโล้นครับ
จ้ะ
ลองเลือกมาชมกันครับ
4 ตัว
บริการก็เหมือนเดิมครับถ่ายพยาธิวัคซีน
พร้อมบริการส่งฟรี
ส่งฟรีละแวกใกล้เคียงเนาะ
จ้าละแวกใกล้เคียงวังประจบนี้นะคะ
ครับผม นี่ครับ
แล้วก็มีชุดนี้โก
ไปดูอีกครับ ดูอีกครับชุดนี้5ตัวนะ
5 ตัว 10,800
คูณ 5มาต่อรองกันครับ
จ้ะ
11,800 คูณ5อายุวัวประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณ 6-7 เดือนค่ะ
6-7 เดือนแล้วครับพี่
นี่
นี่ เน้นสีแดงนะครับนี่เจวิกคัดสีแดงมา5ตัวครับ
จ้ะเน้นสีแดง เอาลุก
มาต่อรองกันได้ครับ
ลุก ลุกลุกลุก
ใครที่ยังไม่ได้วัวไปเลี้ยงนะครับนี่ตลาดของเรายังอยู่อีก2-3 วันนะครับตลาดเราเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นะจันทร์อังคารพุธ
อ่ะ จ้ะ
สายเลี้ยงมีอยู่ทุกวันนะครับถ้าอยากจะมาดูก็มาดูกันได้แต่อยากจะชมวัวเยอะๆก็ต้องมาวันจันทร์นะครับนี่อย่างนี้วันอังคารก็ยังมีวัวอยู่มีมาเพิ่มเติมกันด้วยนะครับใครที่ไม่ว่างวันจันทร์ก็มาวันอังคารได้อันนี้เท่าไหร่นะครับ
รุ่นนี้น่าเลี้ยงค่ะ 10,800 ค่ะ
ครับผมเบอร์โทรครับ
0993789603 ค่ะ
ครับผมอย่าลืมโทรหาเจวิกนะครับสายเลี้ยงมินิครับผม ข้อของพี่เอื้องวัวหล่อครับผมมาอีกแล้ววันนี้เมื่อวานมากี่ตัวนะพี่นะ
หลังลองดูลองชุดลง เมื่อวาน31ค่ะ
หมดเลย
หมดแล้ว
ไปแล้วไม่เห็นหน้าแล้วครับ31ตัวนะที่ว่านี้
วันนี้22ค่ะโก
วันนี้มา22
ขายไป13ยัง9
<laughs>
นี้
เอาอีกแล้วยังเหลือ9ครับ สรุปแล้วก็มา31บวก22
สวยด้วย
53ตัวยังเหลือ9ตัวนะครับสัญญาณที่ดีมาแล้วพี่น้อง นะสายเลี้ยงเริ่มมาซื้อกันเยอะแล้วครับ นี่ครับดูนะชุดนี้9เนาะ
ค่ะ9 ตัว
อายุวัวเท่าไหร่พี่
ค่ะอายุก็ปีเศษแล้วค่ะโก
อายุวัว ครับผมลองไว้ที่
ลองยกไว้ตัวละ 16,500
ครับผม
แล้วมันจะมีตัวเล็กตัวหนึ่งโก 13,500 ค่ะ
ครับผมที่
แถมตัวที่9นะ
ครับผม
8ตัวก็ราคาต่อได้อยู่ ค่ะ
ถ้าเอา8ตัวราคาเพิ่มอีกหน่อยนึง
ค่ะ
มีตัวนี้นะ 13,500 ถ้าตัวเดียวนะแบบนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อน
ค่ะรอแดงค่ะ
ครับผม เอามาเลือกมาชมเอาครับสวยๆทั้งนั้นครับ
เฟี้ยวไม้แม่นี่
สวยๆทั้งนั้นมีมาเยอะนะครับพี่เอื้องวันนี้ นี่ครับช่วง 2-3 อาทิตย์นี้พี่เอื้องกำลังขายดีเลย นะฝนตกแล้ว นี่ครับมาเลือกมาชมมาเลยครับข้อของพี่เอื้อง9ตัวครับ สวยๆหล่อๆกันเลยครับพี่น้อง เดินไปครับเดินไป นี่ครับ
อะไร
เอาเลยพี่เดินไปเลยพี่ไล่ไปเลยแม่มันคุ้นดีจริงๆ
ไปออกไป ไป
คุ้นดีจังนะ ชอบใจตัวไหนก็แคปไปเลยตัวนี้ก็หนังดีนะเนี่ย
ตัวนี้สวยแนวพวกงัวได้โก
ส่งพองหัวได้ครับพี่เอื้องบอกงั้น
โคกดำ
หนังดีๆหางยาวๆครับ
ไอ้
ดูครับ ทั้ง9ตัวนะครับมันเลือกมาชมได้เลยอย่างที่บ้านมีใช่ไหมพี่
อีก11ตัว <laughs> มาไม่หมดค่ะ
11 ตัว โอ้ แล้วพรุ่งนี้จะมีมาไหมหรือว่าเอา
ชุดใหม่ ก็
ยังไม่รู้
ขายเอาเท่านี้ก่อนเนาะ
เอาให้หมด9ตัวก่อนครับ
<laughs> ตลาดบางกระจบเยอะค่ะที่สุดค่ะ
<laughs> ประมาณนี้ครับตัวละ
16,500ค่ะราคาต่อได้
ลองอยู่นะครับต่อรองได้มาแล้วมาดูชุดที่ขายแล้ว
ค่ะ ที่ขายแล้วมีชุดนี้6ตัวค่ะ
ครับผมเท่าไหร่พี่
ชุดนี้ยกไป 101,000ค่ะ
ไปที่ไหนครับ
หนองบัวเหนือ
อ๋อหนองบัวเหนือครับผมใส่
6ตัวค่ะ
รถอะไรไปพี่
พี่อัพ
ไปส่งฟรีหรือว่ายังไง
ส่งฟรีค่ะ
โอ้โหนี่
ทำยาพร้อม
ไปหนองบัวเหนือนะครับส่งฟรีพร้อมยาก็ฟรีนะ
ค่ะ
พยาธิวัคซีนนะครับ ตัวละเท่าไหร่นะพี่
ตัวละ 16,800กว่าๆโก
เฉลี่ย ครับผม
ไม่ถึง 6,900
ตัวนี้โตนะครับ
ค่ะ สวยอายุ
อายุดีครับ 16,800 กว่าๆครับ
หนังหนา
ไปเลี้ยงที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับหนองบัวเหนือครับ
ชุดนี้ก็ไป
ไปไหนครับ
อะไรป่าม่วงตาก
ป่ามะม่วง
ป่าม่วงค่ะเนี่ยแหละ
4 ตัว
ค่ะ
เท่าไหร่พี่
ชุดนี้ตัวละ 17,000ค่ะ
17,000 ล่ำ
คู่ละ สองเจ้า
อ้าว คู่ละเท่าไหร่ 34,000นะครับ
คู่ละ 34,000 ค่ะคู่แดงคู่นึงแล้วนี่ก็คู่นึงสองเจ้า
ครับแดงกับแดงเหลืองกับเหลืองว่างั้น
ใช่
นี่แดงนี่เหลืองนะแดงคู่นี้นะ
ค่ะสวยมาก
อายุวัวเท่าไหร่พี่แบบนี้
อันนี้ก็ปี6 เดือนค่ะ
ครับ แทงสะพายไหมพี่
อันนี้ไม่เจาะค่ะ
ครับโอ้โหนี่ครับเอาหนังครับหนังครับ
ค่ะ ไม่ต้องทำยาเดี๋ยวทำเองบางอัน
<laughs> ไม่ต้องทำ
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวเขาไปทำเองนะ
อันนี้ขาเก่าค่ะ
นี่ขาเก่าขาแก่มากันแล้วครับ
นี่ คู่นี้ นี่ขาเก่าประจำ
ครับผม
อันนี้ลูกชายชอบ
โอเค สวยจริงครับสวยจริง
หล่อย่นตัวนี้สวย
ดูนะครับ นี่นะครับ อย่างว่าแหละครับมาก่อนก็คัดได้ตัวสวยไปก่อนเลยครับพี่น้องนี่แต่ว่ามาที่หลังมันก็มีข้อดีนะได้วัวถูกนะครับ นะครับสวยครับ
พอเราจัดคัดมาให้แล้วค่ะเรามาคัดกันอีกทีนึง
ครับผม ครับผม
เหลือตัวสุดท้ายก็ยังหล่อโก
<laughs> เบอร์โทรครับพี่
<laughs> 0897020937 ค่ะ
ครับผมพี่เอื้องวัวหล่อนะครับ
ค่ะ
แม่นานๆเราจะมาเจอพี่ประวิทย์นะครับ พี่ประวิทย์หายไปหลายนัดเลยไปหากินทางไหนมาพี่
ก็ <laughs> ทำไร่ทำนาด้วยครับ
<laughs> มาแล้วนะครับใครอยากได้สายเลี้ยงส่งพ่องัวนะครับต้องพี่ประวิทย์นะครับเขาคัดมาให้แล้ววันนี้พี่ประวิทย์รวมมิตรกันมาเลยเอาตัวใหญ่นี่ก่อนเลยนะ
ครับ
ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่พี่ฟันแท้กี่ซี่ละ
ฟัน เที่ยวสองแล้วครับเที่ยวสองแล้ว
2แล้วนะ
2 ปีกว่าแล้ว
หัวโล้นจากการทำเขาครับ
ทำเขามา
ลักษณะดีใช้ได้แต่สีมันอ่อนๆไปหน่อยเนาะ
ครับเป็นงัวลูกฟาร์มนะ
ตัวนี้ ลูกฟาร์มนะร้องเท่าไหร่พี่
ครับลูกฟาร์ม ไอ้ตัวนี้ลองไป29,500ครับ
โอ้มีเบอร์มีตา
หน้าอเมริกานะ
ผมไม่รู้ตาอะไรนะ
เป็นงัวฟาร์มครับ
ดูนะครับเป็นหัวฟาร์มเขาครับ ร้องเท่าไหร่นะพี่นะ
29,500
นี่ราคาขุนมันก็ได้แล้วนี่ นะครับเดี๋ยวดูตาให้แป๊บหนึ่งนะครับหัวโล้นจากการทำเขา ดูเอาครับใครรู้จักก็ คอมเมนต์มาบอกให้ความรู้กันด้วยนะครับใครที่รู้จักว่าตาของฟาร์มอะไรนะครับ ประมาณนี้ ฟันแท้2ซี่เนาะ
ครับมันแท้2 ปี
ร้องราคาไว้ที่ เท่าไหร่นะพี่นะ
ฮะ
ร้องเท่าไหร่นะ ร้องเท่าไหร่นะ
29,500
29,500ราคาร้องอยู่มาต่อรองกัน
ครับใช่
นะครับแล้วก็ชาโรเล่ขอตรงตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ร้อง12,500ครับ
ครับผมราคาร้องอยู่ แม่ขอตรงดีเนาะ
<laughs>
แล้วก็อันนี้ละครับ
อันนี้ก็ตัวละร้องไว้เนาะร้องไว้ตัวละ16,500คู่นี้
ครับผม 33,000เนาะ2ตัวนี้เนาะ
ครับใช่ครับ
ครับผมอันนี้ก็ส่งพ่องัวได้โบ๊ทครับขอบเบิ้งหูดำ หน้าโหนกใช้ได้ดีเหมือนกัน นี่ 16,500ราคาร้องอยู่2ตัวนี้ครับ2ตัวนี้ 16,500นะครับต่อรองกันได้แล้วก็เบอร์โทรครับ
0869259969
ครับผม แล้วมาชมตัวที่ขายไปแล้วขอชมหน่อย
ครับ
นี่ครับ พี่วิทย์ขายไปแล้วนะขายไปไหนพี่
ว่าแถวไหนไม่รู้ครับนะว่าอยู่ไม่ไกลอะเดี๋ยวบ่ายๆมาจะมาขึ้นนะ
อ๋อรถเขามาใส่เองนะ
ครับรถก็มาใส่เอง
อันนี้เป็น ฟันแท้กี่ซี่
อันนี้ก็สองเหมือนกันครับ
ฟันแท้2 สีแดงสวยเลย
มันแท้สอง
นี่หัวโล้นทำเขาเหมือนกัน นี่ฟันแท้2ซี่นะครับไปเป็นพ่องัวเนาะพี่เนาะ
เป็นพ่องัวครับ
เท่าไหร่พี่แบบนี้ขายไป
ไอตัวนี้ขายไป 30,500
โอ้ อะไร 31,500 นะครับ
ครับ 30,000
แบบนี้ก็เป็นงัวขุนได้นะ นี่ครับ 31,500 ครับหัวโล้น ทำเขาครับไม่ดื้อไม่ซนครับไม่ชนใครให้บาดเจ็บนะตัวนี้นะนี่เป็นที่ซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ ฟันแท้2ซี่นะพี่น้องนะตัวนี้ โอเคขอบคุณครับพี่
ครับ
5 ตัวครับ
ของพี่ทวนพะเยานะครับ เอาเมืองน่านหลบไปก่อนครับไปก่อนครับ
ไปก่อน
มากี่ตัวนะพี่
24 ตัว
24ขายไปได้กี่ตัว
ขาย19
รุ่นไหนที่ขายได้
รุ่น 30,000 ต้นๆ 30,000 กลางๆครับ 30,000ต้น
แล้วรุ่นไหนที่เหลือนี่5 ตัวนี่
นี่ครับ
รุ่นนี้เท่าไหร่พี่
ก็25,500
ครับผม
ลอง
เอ๊ะน่าหมอโจ้มาต่อมาเนี่ย
ไม่มาต่อครับ
อ๋อไม่เห็นหรือไงหมอโจ้
ไม่
หมอโจ้ว่าไง
มัน
นี่นะครับ5ตัวนี่นะ
ครับ
ร้องตัวละ 25,500 ของพี่ทวนครับฟันแท้กี่ซี่พี่ทวน
1,200ประมาณ2ซี่ครับ
ประมาณนี้นะครับ
ประมาณ2
20,000 กลางครับสนใจมาดูเลย
ซี่ ประมาณกลาง
ไปดูที่ขายแล้ว
ๆแล้ว
เบอร์โทรพี่ทวนเบอร์อะไรครับ
084-806-5233
ประมาณนี้เบอร์นี้นะครับโทรมาเลยถ้าอยากได้ 20,000 กว่า
ครับ อันนี้ขาย
ชุดนี้ล่ะ
อันนี้ขายตัว22
ขายให้ใคร
ขายให้พวกไอ้อาร์ตพาไปซื้อนะ
22,000ครับ
ครับ
ครับผมไปแล้ว
4 ตัว
ไปที่ไหนไม่รู้เนาะ
ไปสุพรรณเมื่อครับ
อ๋อสุพรรณเมืองกาญนั่นแหละ
ครับ
22,000 ครับแบบนี้ขายแล้วครับ
ครับ 4 ตัว
โอ้โห โตจริงเนาะ
โตดิเนาะ
มาชาเล่พ่นสีเขียวๆนี่
นี่ไปสุบินครับ
ครับผมเท่าไหร่
คู่นี้ 70,000
ไล่ลุกเลยบอ2 ตัว
ครับเฮ้ย
ตัวไหนคู่ตัวไหน
คู่ตัวนี้ครับ
อ๋อคู่นี้มันมีโตกับเล็กคู่กันใช่ไหม
เฮ้ย ตัวเล็กตัวนี้โตให้
ตัวนี้โตนะ ตัวนี้โต
ครับ ตัวนี้เล็ก
ตีกันเองโอ้โห ตัวนี้เล็กครับ
ครับ
คู่ 70,000 ครับ
ครับให้
นี่ครับลำตัวยาวจริงเล็กแต่มันยาว
ไม่ยาว
ตัวนี้ฟันแท้กี่ซี่พี่
4ครับ
สี่ซี่
4ครับแล้วก็4เหมือนกัน
ตัวนี้ก็สี่แต่มันโตสรีระโตหนานะครับ
โต
ประมาณนี้ไปต่อ นี่ไหนครับ
นี่ครับ นี่4 ตัว
ครับทีเดียวเลยใช่ไหม
5ตัว ตัว 37,000 38,000
ไล่ลุกขึ้นหน่อย ไล่ลุกขึ้นหน่อยพี่
ลูก เฮ้ย
<laughs> ไม่ลุก
มา
ไม่ลุกนะพี่น้องสมาชิก
ลูก
30,000เท่าไหร่นะ
38,000ครับ
8,000
ครับ4 ตัว
นี่ครับ หนึ่ง
1 2
อ๋อมันมีตัวโตตัวเล็กถั่วกันเฉลี่ยกันเนาะ
ครับ
สองนี่เล็กครับ
ครับ
นี่ครับนี่โตโตอยู่นี่
มัน ดูนะครับ
ครับ
ตัวนี้ด้วยนะนี่
ไหนอะ คู่นี้ด้วยเหรอ
ครับ
ครับนอนอยู่นะครับไม่รบกวนเวลานอนเขานะประมาณนี้นะครับของพี่ทวนจากพะเยาแล้วหน้ามาอีกไหม
ครับนอนอยู่ มาครับ <laughs> ถูกมาครับ
มีงัวไว้ยัง
มีลองไว้แล้วเป็น10แล้วครับ อยู่
<laughs> อ๋อ
มาไม่หมด
ครับผม
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจครับ
ครับ
วันนี้มากี่ตัว
60ตัวครับ
ราคาได้
ขายไป14ตัวครับ
14 ตัว
ครับ
เอาแล้วนะ
เหลือชุดนี้20 20นี่เหลือ4
20 24เหลือ44แล้วที่ขายไปขายไปไหน
ขายไปให้ตาชาติ
พี่ชาติ สุพรรณบุรีนะเขาเรียกว่าพี่ชาติดอนโพทองชอบมาซื้องัวพี่โจไปขุน
สุพรรณบุรี ครับ
นะครับเขาขายได้อ้วนแล้วขายได้เขาก็กลับมาซื้อที่พี่โจใช่ไหม
ครับ ครับสั่งโทรสั่ง
ครับ14ตัวนั้นเป็นงัวแบบไหนพี่
เป็นวัว ลอยขุนครับ
ประมาณ
29,300กับ26,500 2ตัว
ครับผมเดี๋ยวดูชุดนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ครับ
มาชุดนี้20ตัวนะพี่นะ
ครับลอง24,500ครับ
24,500มีคนมาต่อมั้งยัง
ยังเลยครับ
มีคนดูไหม
ไม่มี
<laughs> เรียกเขาแล้วเขาก็ไม่แวะใช่ไหม
ที่ ครับ
เขาหาร้อยไหนกันแล้วพี่ที่เดินผ่านคอกพี่เนี่ย
30,000 30,000รอ30,000นิด
อ๋อ อันนี้มัน20,000ต้นเนาะ
ๆครับ20,000ต้น
เราท่าแย่หน่อยครับนั้นนี้แย่หน่อย20,000ต้นเนาะ
ครับ20,000ต้น
เอาวนกลับไปเลยเนาะ20ตัวนะ
ครับ20ตัว
ลองไว้ที่
24,500ครับ
ครับผมต่อรองได้อายุวัวประมาณเท่าไหร่พี่แบบนี้
น่าจะ2 ปีครึ่ง ถึง3 ปี
ครับผม
งัวมันสวยนะแต่ไม่มีคนมาซื้อ
ไม่มีคนอ่ะ
ครับไม่มีคนมาซื้อ
เอาครับผมเอาวนไปดู ประมาณนี้นะครับ
ครับ
24,500อ่ะแล้วมีแบบไหนต่อ
ชุดนู้น
ไป ชุดนู้นกี่ตัว
20ตัว
20ตัวนี้
ครับ
อายุวัวประมาณ
27,000
เท่าไหร่พี่
3 ปี
ครับผม โอ้ โอ้โอ้โอ้ แบบนี้27,000นะราคาร้องอยู่20ตัวเหมือนกันนะพี่นะ
ครับ 20ตัวครับ มี22ตัวแต่ชาติเอาไป2ตัว
เขาคัดไป
ครับ26,500
ขายในราคา 26,500นะครับ
ครับ ครับไป2ตัว
ก็เลยเหลือชุดนี้20ตัวครับมาต่อรองกันของพี่โจ้นะครับ27,000ราคาร้องอยู่
ครับ ครับผม งัวก็ไม่ขี้เหร่นะขัดหมีสวยๆแต่คนมาซื้อน้อยครับ
นั่นนี่คนน้อย
ครับคนน้อย
คนน้อยเพราะอะไรพี่
ไม่รู้ครับมันคงจะยังขุนกันเต็ม งัวอ้วนยังไม่ออก
อ้วนยังไม่ออกกันบ้างเนาะ
ครับ
ก็เลยยังไม่มาซื้อกันนะครับ
ครับ
กี่นัดแล้วที่พี่โจยังขายได้น้อยเนี่ย
สองนัดแล้วครับ
นัดนี้นัดที่สอง
ครับนัดนี้นัดที่สอง
นัดหน้าขอให้หมดนะครับ
<laughs>
ใครอยากจะได้วัวนะครับโทรหาพี่โจเลยเบอร์โทรพี่
อยากขายครับ
เบอร์โทร
0979284535 ครับ
ครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่พี่โจขายไป
ขายแล้วครับ
ครับผม
นี่ครับ
ชุดนี้ครับชอช้างพี่ชาติดอนโพทองครับ
ตัวขาวนู่น 26,500
ครับแล้วตัวที่อยู่หน้าเรานี่แหละพี่
ไอตัวเล็ก
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย
ขาวบี้ 26,500 ครับ
ตัวนี้ 26,500 นะไอ้พวกโตๆนี่ล่ะ
29,300
กี่ตัวพี่
12 ตัว รวมแล้วเป็น14
ครับผม 29,300 มีอยู่12ใช่ไหม
ครับ12 ตัว
26,500 มี2ตัว
ครับ
ที่เห็นอยู่หน้าเลยนะ 29,500 นะครับ ฟันแท้กี่ซี่พี่
หน้าตะเกียบสองแล้วไม่ผัดครับ
ครับผม
เพราะงอมันสวย
ยัง มันสวยครับสเปคครับ
ครับได้ตัวนี้พัดแล้วเนี่ยเจ้าสอง
ตัวนี้ผัดแล้วนะครับฟันแท้2ซี่นะครับ
ครับ
ดูนะ
นี่
29,300 นะพี่น้องนะ
ก่อนนั้นก็30,000 กว่าเนาะ
เมื่อก่อนเท่าไหร่
34,000 35,000
วนเลยหนูวนเลยวนให้ดูหน่อย ไอ้บี้นี่ 26,500 เกยกับไอ้ขาวนั่นนะไอ้ขาวก็ 26,500 นะ
ครับ คู่กัน คู่กัน มาคู่นะ
นี่ครับไอ้บี้นี่กับไอ้ขาวนู่นนะครับ
ครับ
26,500 ครับวนครับวนครับ โชว์หน่อยนี่
อืม
ไอ้ขาวนี่ครับเล็กครับ ใหญ่ๆก็ 29,300 นะครับพี่น้อง ราคาพี่โจ้ขายไปให้พี่ชาติดอนโพทองสุพรรณบุรีครับไปเข้าขุนนะไปขุนเองนะครับ
ครับ ครับ ไปคุณเองครับ
ครับผม
ทำเอาอาหารเอง
โอเคครับผมนี่ของพี่โจ้นะครับ
ครับ ครับ